<chuckles>
ก็คือจะถามแทนเพื่อนๆหลายๆคน ที่อยู่ในห้องไลน์กลุ่มใหญ่นะ ส่วนใหญ่ที่พอมีคนเข้าไปแชร์ข้อความว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วในวันนี้นี่นี่นี่อย่างนี้ แล้วก็จะมีเพื่อนหลายๆคนที่เพิ่งจะเข้ามาเนี่ยค่ะ แล้วอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อน ก็อยากให้ให้ให้เพื่อนๆช่วยขยายข้อความแต่บางครั้งเนี่ยในการที่ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วอยากเร่งรีบอะค่ะ อยากจะให้คุณก๊อกช่วยอธิบายนิดนึงว่า ทำไมจะต้องไปช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ คือการยินดีกับคนอื่นเขาโอเค แต่ตัวเองก็อยากจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เนี่ยอันเนี้ยคืออยากจะให้ช่วยแชร์ให้
อ่าโอเค เข้าใจประเด็นแล้วครับโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะครับไม่เคยมีใครคำถามคำถามแบบนี้เลยเนาะดีมากๆก็ จริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่สองมุมเนอะมุมแรกก็คือว่าเวลาเราเห็นความสำเร็จของของของคนคนหนึ่งในในกลุ่มเงี้ยเราเห็นเพื่อนแบบอ่านั่งมาสองร้อยวันมาแชร์แล้วแบบเอ้ยชีวิตดีมากเหมือนที่ผมพูดอย่างเงี้ยเอ้ยชีวิตดีดีดีทุกมุมมองเลยอะไรเงี้ย แบบดีขึ้นในทุกๆมิติ ก็จะมีอยู่คนคนเดียวกันเนี่ยก็จะมีอยู่สองมุมก็คือขาวกับดำ มุมสีขาวก็คือเฮ้ย ยินดีกับเขาด้วยนะ คือเราเห็นความสำเร็จอะทางทางจิตวิญญาณเนี่ยเวลาเรารู้สึกรักอะ ถ้าเกิดเราเข้าถึงความรู้สึกตรงนี้เราก็จะรู้สึกว่าโห ดีใจกับเขาด้วยอะ เออคืออันนี้คือความรู้สึกที่เกิดจากใจเรามันอิ่มเต็มแล้วไงถ้าใจเราอิ่มเต็มเราจะรู้สึกแบบนั้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อิ่มเต็มก็คือว่า คืออยู่ในสภาวะแบบศูนย์อะว่างไม่ได้ไม่ได้แบบอยากอะไร ไม่ได้มีกิเลสอะไรเจือปนณตอนนั้นว่างอยู่ เข้ามาดูปุ๊บก็แบบยินดีแล้วก็แบบยินดีจริงๆอ่ะก็คือได้รับกุศลไปเต็มๆคือรับไปเต็มๆเลยแต่ความรู้สึกแบบนี้มันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วต่อให้แม้แต่จะพิมพ์ว่ายินดีอ่ะโอเคแหละพิมพ์ว่ายินดีอย่างน้อย ก็ยังดีกว่ายังดีกว่าอ่าพิมพ์ด่าแล้วกันอ่ะโอเคดีไหมดีกว่าพิมพ์ด่าแล้วกันเราพิมพ์ยินดียังไงดีอยู่แล้วบางทีมันนอกนอกนอกเปลี่ยนในก็มี ผมก็เคยเป็นเคยแบบเป็นคนขี้อิจฉาแต่ก่อนคือเราขาดเรารู้สึกแบบทะเยอทะยานจัดแบบอยากจะได้ตลอดเวลาถูกป่ะเวลาเห็นใครใน Facebook เราก็จะแบบอิจฉาเวลาเขามีแล้วก็อิจฉาถูกป่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยแบบไอตัวตัวตัวความคิดตัวตัวตัวไม่น่ารักมาแล้วอะไรเงี้ย เราก็แก้เคล็ดกับตัวเองด้วยการทุกครั้งที่รู้สึกแบบนี้ปุ๊บให้พิมพ์คำว่า ยินดีด้วยนะพิมพ์ไปเลยพอพิมพ์ปุ๊บแบบใจมันเบาลง นึกออกไหมใจมันเบาลงเรารู้สึกแบบเฮ้ยสงบลงเหมือนเราโอเคขึ้นอะไรเงี้ยพอทำไปทำมาเริ่มเป็นนิสัย นั่นแหละคือ ถึงบอกว่าชีวิตมันคือศาสตร์และศิลป์ที่เราเราต้องจัดการกับตัวเองอะเมื่อกี้พูดถึงมุมนึงนะอันนี้คือมุมมุมที่จากการฝึกแต่อีกมุมนึงคือ เป็นมุมไม่น่ารักละกันเป็นมุมสีดำ ก็คือความคิดนั่นแหละความคิดจะจะเป็นยังไงลักษณะความคิดคือเราจะเปรียบเทียบ พอเราเนี่ยเปรียบเทียบตัวเองกับเขาอันดับแรกคือเราเราตัวเราพอเรารู้สึกขาด ความคิดในการที่เราเอ่อความคิดตาของเราเนี่ยพิจารณาเข้าไปถูกป่ะเห็นว่าเฮ้ยฉันไม่มีเหมือนเขาอ่ะเขามีมากกว่าฉันอ่ะเขาสำเร็จอ่ะแต่ฉันไม่สำเร็จอ่ะเกิดการตัดสินทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเองมันเกิดความต่างถูกไหมเกิดความต่างเสร็จปุ๊บเรารู้สึกขาดเรารู้สึกขาดปุ๊บเราทุกข์พอเราทุกข์ปุ๊บเราก็จะอิจฉาพอเราอิจฉาปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้แบบเขาอ่ะอืมเราอยากได้แบบเขาอ่ะแต่เราไม่ได้ทีนี้เข้าใจกันไหมว่าเหตุผลที่เวลาเราอยากเวลาเราเราอยากจะไปเร็วๆอ่ะทำไมมันถึงไม่ได้เพราะเวลาเราอยากจะไปเร็วๆอ่ะเราไม่ได้มีความสุขเรามีความสุขไหมล่ะตอนเราอยากไปเร็วๆเรามีความสุขไหมเฮ้ยอยากได้แบบเขาอ่ะถูกป่ะเอาง่ายๆเอาเอาไม่ต้องเรื่องการฝึกก็ได้อ่ายกตัวอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนเราขับแบบเราขับรถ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 ญี่ปุ่นแล้วกันเราขับเสร็จปุ๊บเราขับเสร็จแล้วเราเราหันไปเห็นคนขับรถยุโรปอ่ะเรารู้สึกว่าหูอยากได้อ่ะคืออยากเข้าใจเขาว่าแบบอยากได้ป่ะอยากได้แบบแบบหูทำไมเราแม่งเป็นแบบนี้นะทำไมเราถึงยังไม่ได้ขับนะถูกป่ะโอ้โหแบบก่นดุว่าด่าตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเขาสิ่งเนี้ยคือพอเราเป็นทุกข์แล้วเราอยากได้เร็วๆอ่ะเราจะแบบไม่อยู่ในปัจจุบันเราก็จะอยู่ในอนาคตถูกป่ะเวลาเราฝึกอ่ะเราก็จะอยู่ในอนาคตตลอดเลยพออยู่ในอนาคตมากๆเป็นไงมันก็จะสูญเสียความความความสามารถในปัจจุบันแล้วเราก็จะไม่มีความสุขพอไม่มีความสุขอ่ะไม่มีอะไรงอกเงยเลยพอไม่มีความสุขอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะเคยแบบทำงานแล้วอยากได้อยากได้คือผมเคยเป็นนะเคยแบบว่าเป้าหมายของเราอยู่ในอนาคตอยากจะทำงานแล้วแบบว่าอยากสมมติว่าเราจะสตาร์ทธุรกิจอะไรสักอย่างสมมติว่าเราอยากเปิดเปิดร้านหมูกระทะแล้วกันอยากได้ยอดขายวันละแสนเอ่อเดือนละแสนเอ่ออยากได้กำไรเดือนละแสนเอายอดขายก็ได้ยอดขายวันละแสนถามว่าเราอยากได้ยอดขายวันละแสนอ่ะสิ่งที่เราโฟกัสอ่ะในปัจจุบันน่ะไอสิ่งที่เราต้องทำอ่ะหายหมดเลยนะเราโฟกัสแต่อันเนี้ยเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้แล้วเวลาขายเป็นไงโอ้โหหน้าแบบลูกค้ายังไม่เข้าหน้าเป็นไงหน้าบูดถูกป่ะโอ้ยไม่มีลูกค้าเลยอ่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้อ่ะนี่ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วสองชั่วโมงแล้วถูกป่ะมันไม่มีความสุขนะพอไม่มีความสุขปุ๊บอะไรที่ออกไปอ่ะพลังงานพลังงานออกไปไม่ดีเลยพอไม่ดีปุ๊บคือมันผิดที่ผิดทางไปหมดเข้าใจป่ะมันเหมือนเป็นโฟลว์ที่ไม่ไม่ใช่โฟลว์ที่ดีอ่ะดังนั้นโฟลว์ที่ดีคืออะไรอ่ะคือถ้าใครนึกไม่ออกนะนึกถึงต้นไม้เลยต้นไม้คนธรรมชาติจริงๆเป็นยังไงค่อยๆโตถูกป่ะเรามีไหมนะนั่งกินข้าววันหนึ่งสิบกิโลอย่างเงี้ยโอ้กินเข้าไปกินเข้าไปแล้วพรุ่งนี้แบบโต เราฉีดยาเร่งตัวเองไหมอ่ะ ถูกป่ะ เราฉีดยาเร่งผลตัวเองไหม เราก็ไม่ได้ฉีด ถูกป่ะ ต้นไม้อ่ะเวลาฉีดยาเร่งเป็นไง โอ้โห สวยแต่เปลือก ถูกป่ะ ข้างในก็เละ ถูกป่ะ เปิดมาก็กินได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นมะเร็งกันบ้างอะไรบ้าง ถูกไหม ดังนั้นวันเนี้ยดีที่สุดคือเราต้องวางใจเป็น ต้องรู้จักรอ เพราะทุกอย่างเนี่ย โลกมนุษย์มีเวลา มีเวลา เออ ใน ในโลกของความรู้สึก ในจิตของเรามันไม่มีเวลาจริง แต่โลกมนุษย์มีเวลา ดังนั้นความสำเร็จเป็นของผู้ที่มีความอดทนเท่านั้น ถ้าเราอยากได้ความสำเร็จเราได้เลยอ่ะ โลกนี้ไม่สนุกหรอก อืม มันไม่มีค่าพอสำหรับทุกคนหรอก วันเนี้ยพอมันต้องรอ พอมันต้องใช้เวลา พอมันต้องอดทน มันถึงมีค่าไง มีค่าสำหรับเราทุกคน อืม แล้วมันคุ้มค่าไหมล่ะ ที่เรากำลังจะได้ ได้ ได้สิ่งเหล่านี้มาอะไรเงี้ย วันหนึ่งที่เราได้มาเราจะรู้สึกเลยว่าโหเรา เราเก่งอะ เพราะเราทำอะไรมาบ้างถูกป่ะ เราฝ่าอะไรมาบ้าง เรานั่งมากี่วันถูกป่ะ อืม ไม่มีใครหรอก นั่งกันวันสองวันเราได้ ไม่มีหรอก ต่อให้นั่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เหอะ ไม่ได้ เออ ต้องอาศัยระยะเวลาเพราะอะไร นั่งไปเรียนรู้ไป ฝึกไปปรับไป เปลี่ยนไปพัฒนาไป แล้ววันหนึ่งเราก็ค่อยเติบโตเหมือนต้นไม้อะ เหมือนตัวเราอะ ร่างกายเราอะ ที่เราเติบโตมา อืม นั่นแหละ อยากจะชี้ประเด็นให้ฟังคือใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ รีบเมื่อไหร่ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขก็ไม่เกิดอะไรอยู่ดี ใจเย็นๆ สงบๆ เข้าใจแหละมันทำยาก แต่ก็จงทำให้ได้ แล้วเดี๋ยวพอเย็น อยู่ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ให้เย็นใช่ไหม อยู่ให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้อะ เออ ทุกเรื่องเลยนะ ทำธุรกิจต้องใจเย็นบ้าง ต้องใจเย็น นั่งสมาธิต้องใจเย็นบ้าง ต้องใจเย็น ถูกไหม เวลาตัดสินใจต้องใจเย็นไหม ใจเย็น เวลาคุยกับใครต้องใจเย็นไหม ใจเย็น และทุกอย่างของความใจเย็นต้อง ต้องมีอะไร ต้องมีสติถูกไหม ไม่มีสติเย็นเย็นได้ไหมล่ะ ก็เย็นไม่ได้ จะเผลอยึดอีก ยึดบ้าง โมโหบ้าง หงุดหงิดบ้าง ถูกไหม ทุกอย่างเป็นอัตตาทั้งสิ้น ดังนั้นคนมีสติได้เปรียบ ทุกๆที่บนโลกใบนี้ ลองไปให้ชีวิตดูก็ได้ คุณจะรู้เลยว่าการที่เรามีสติอะ เราได้เปรียบมากๆ คือไม่อยากจะให้เปรียบเทียบหรอกนะ แต่ว่าเราจะเห็นความแตกต่างจริงๆ ว่าระหว่างที่เราฝึกมากับที่ไม่ได้ฝึกมาเนี่ย เราจะเห็นคนภายนอกที่ เราเห็นได้ตามท้องถนนนะ ออกข่าวกันทุกวันอะไรเงี้ย เราจะได้รู้เลยว่าการที่เราฝึกเนี่ย มันดีมากแค่ไหนแล้ว การที่เรามาฝึกแล้วได้อยู่ตรงเนี้ย มัน มันดีที่สุดแล้วอ่ะ เออ เลยไม่อยากให้ทุกคนทิ้งการฝึก แล้วก็ยินดีกับทุกๆคนที่ นั่งกันมาได้ตั้งหลายวันแล้วเนาะหลายสิบวันแล้วอะไรเงี้ยนั่งต่อไปครับ ผมก็ยังไม่หยุดนั่งเลย นะก็ยังนั่งอยู่ คือทันทีที่เราแบบหยุดนั่งไป หกเจ็ด วัน พอเรามีเวลาปุ๊บนะเราก็จะกลับมานั่งอ่ะ คือเราก็จะคิดถึงอ่ะ คือถามว่า มันไม่ร้อยหรอก แต่มันไม่ได้แบบกลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ไงพอเราฝึกไปนานๆอ่ะ คือความเสถียรอ่ะ มันจะค่อนข้างเยอะแล้ว เวลาที่เรากลับมาเริ่มเราอาจจะกลับไปเริ่มที่ห้าสิบละมันจะไม่เหนื่อยเหมือนตอนเรามาเริ่มใหม่ๆนะทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น นะ ไม่มีอะไรเลยนะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมคือฝึกครับไม่มีอะไรมากกว่านี้ไม่เคยขอให้ทุกคนทำมากกว่านี้ด้วย ฝึกฝึกแล้วก็ฝึกครับแล้วก็ไปต่อด้วยกันครับนะครับโอเคขอบคุณ พี่พัฒน์พี่มิ้นด้วยนะครับ สวัสดีพี่ยาด้วยนะครับ